6 เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับชาวฮันซา หนึ่งในชนเผ่าที่อายุยืนที่สุดในโลก 1. ชาวฮันซามีอายุขัยเฉลี่ย 120 ปี ฮันซาตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศปากีสถาน เป็นดินแดนที่ล้อมรอบด้วยเทือกเขาหิมาลัย อยู่บนเขตภูเขา มีความสูง 2,438 เมตรจากระดับน้ำทะเล มีประชากรประมาณ 60,000 กว่าคน ในช่วงเวลา 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา พวกเขาแทบจะตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ปัจจุบันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศปากีสถานไปแล้ว ชาวปากีสถานอื่นๆ มีอายุขัยเฉลี่ย 67 ปี แต่ที่ฮันซานั้นคนอายุ 100 ปีก็ยังไม่ถือว่าแก่ด้วยซ้ำ คำกล่าวที่ว่า you are what you eat เป็นคำกล่าวที่ไม่ผิดเลยแม้แต่น้อย มันคือเคล็ดลับความมีอายุยืนของชาวเขาเผ่านี้นี่เอง 2. พวกเขาไม่ได้อยู่เพื่อกิน แต่กินเพื่ออยู่ ชาวฮันซากินอาหารวันละ2 มื้อ คืออาหารเช้าและอาหารค่ำหลังพระอาทิตย์ตก นอกจากนี้พวกเขายังกินแต่อาหารที่มาจากธรรมชาติเท่านั้น ได้แก่ผลไม้ พืชผัก ธัญพืช โดยไม่มีสารเคมีหรือสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น เป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ที่จะมีลูกตอนอายุ 60 ปี เราอาจจะรู้สึกประหลาดใจมาก แต่สิ่งเหล่านี้เป็นคุณประโยชน์อันเกิดจากการกินอาหารและวิถีชีวิตของพวกเขา 3. 900 ปีมานี้ไม่มีคนไหนเป็นโรคมะเร็งเลย ที่ฮันซาทุกคนมีชีวิตแบบกสิกรตามวิถีธรรมชาติ ตะวันขึ้นก็ทำงาน ตะวันตกก็พักผ่อน ทำอย่างพออยู่พอกิน ไม่แข่ง ไม่แย่งกับใคร แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวล้วนต่างไปมาหาสู่กัน พวกเขาถูกมองว่าเป็นชนเผ่าที่แข็งแรงที่สุดในโลก ว่ากันว่าคนในชนเผ่าของพวกเขานั้น ตลอดระยะเวลา 900 ปีที่ผ่านมานั้น ยังไม่เคยมีใครเป็นโรคมะเร็งเลย และคนในท้องถิ่นนี้แทบจะไม่เคยป่วย คนอายุ 80-90 ปี ก็ยังคงทำงานในสวนในไร่กันอยู่ และแทบจะไม่มีคนเป็นโรคเรื้อรังที่พบได้ทั่วไปในคนเมืองสมัยนี้ เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตผิดปกติเป็นต้น 4. ฮันซา กินมังสวิรัติและกินผักสดเป็นหลัก มีนักวิจัยได้ชี้ให้เห็นว่าเหตุผลที่ชาวฮันซามีอายุยืน เกิดจากการที่พวกเขากินอาหารที่เป็นผักและผลไม้ตามธรรมชาติเป็นหลัก ชาวฮันซาแทบจะไม่กินอาหารที่มาจากสัตว์เลย ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบอัตราส่วนของพลังงานที่ได้จากเนื้อสัตว์และนมกับปริมาณแคลอรี่ทั้งหมดที่ร่างกายได้รับ พวกเขาจะได้แคลอรี่จากเนื้อสัตว์และนมเพียง 1.5% เท่านั้น ปกติพวกเขาจะกินผักและผลไม้ตามธรรมชาติเป็นอาหารหลัก เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ขาดแคลนเชื้อเพลิง จึงกินผักสดๆ มากกว่าที่จะเอาไปปรุง ทำให้ร่างกายได้รับวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่เป็นธรรมชาติ และอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการอย่างมาก นอกจากผักและผลไม้ ธัญพืชที่ชาวฮันซากินเป็นประจำ ก็คือข้าวสาลีและข้าวฟ่าง และมักจะนำมาผสมกับถั่วปากอ้า ถั่วเหลือง ข้าวบาเล่ หรือถั่วลันเตาบดให้เป็นแป้ง แล้วนำเอามาเป็นแผ่นแป้งอบที่เรียกว่าจาปาตี 5. น้ำดีดินดี ปกติชาวฮันซาจะดื่มน้ำที่ละลายมาจากธารน้ำแข็ง และน้ำนี้ยังเป็นน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูกของชาวฮันซาอีกด้วย การปลูกผักและผลไม้ของพวกเขาจะไม่มีการใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีเลย แต่จะใช้ปุ๋ยหมักที่ทำจากเศษพืชผักและใบไม้ จึงไม่มีการปนเปื้อนและมีธาตุอาหารสำหรับพืชผักอย่างอุดมสมบูรณ์ 6. ฮันซามีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน มีรอยยิ้มให้กับผู้คน ในโลกของชาวฮันซาอารมณ์ที่เป็นลบต่างๆ เช่น เครียด กดดัน ขัดแย้ง หรือการทะเลาะเบาะแว้งจะพบได้น้อยมาก พวกเขาไม่ตั้งข้อสงสัยกับตัวเอง และแทบจะไม่มีใครป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบจิตประสาทเลย โลกของพวกเขาก็เหมือนโลกของเด็กๆ มีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน และมีรอยยิ้มให้กับทุกคน ชาวฮันซาไม่ขี้เกียจเลยแม้แต่น้อย พวกเขาขยันขันแข็งกันมาก ทำงานตั้งแต่เช้าจนพระอาทิตย์ตก พวกเขาชอบเดินและเคลื่อนไหวมากกว่านั่งดูภาพยนตร์อยู่ในบ้าน ชีวิตที่กินผักเป็นอาหารหลัก มีวัตถุดิบอาหารมาจากธรรมชาติที่ไม่มีสารปนเปื้อน อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่ยังไม่ถูกทำลาย อีกทั้งมีนิสัยเป็นคนสันโดษ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองหาได้ จึงไม่แปลกเลยที่พวกเขาจะได้ชื่อว่าชนเผ่าที่แข็งแรงที่สุดในโลก